สวัสดีจ้า สบายดี FC ทุกท่านสุผู้สุคน มื้อนี้เฮาก็สิมาเฮ็ดขนมเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดอันข้าวสังขยา ข้าวดอกข้าวก่ำ หรือว่าดอกดินนั่นเองเนาะพี่น้องเนาะ ปีกายนี่บ่เฮ็ดนี่เนาะ ปีกายนี่ก็เฮ็ดไปแต่ได้รอบหนึ่งแล้ว มาปีนี้ก็เฮ็ดอีกเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็เลือกเอา เก็บมาก็เก็บมาหลายเติบพู้นแหละพี่น้องเอ้ย หักเอาทั้งกองทั้งกลางมันเลย เฮาก็ล้างทำความสะอาดเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ลางคนก็สิเคยกิน ผู้ลางคนก็สิบ่เคยกินเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็ทำการหักเอาเลย บ่ได้หั่นน้อยซ้ำ เฮ็ดสง่างเลย ล้างสะอาดเรียบร้อยแล้ว เฮาก็สิได้นำมาปั่นเด้อ เฮาก็สิเอามาปั่นเนาะพี่น้องเนาะ ก็เอาลงเครื่องปั่น เครื่องปั่นนี่ก็ยืมแม่น้อยแฟมิลี่มาพี่น้องเอ้ย เอานำน้องทอง เอามาปั่นเอาน้ำมัน เอาน้ำมันมาหม่าข้าวเด้พี่น้อง ก็เลยหักแบบ <laughs> ตอนอยากใหญ่ๆ แน่ หักเอาแนวนี้เลย บ่ได้หั่นน้อยๆ หั่นน้อยๆ มันก็สิละเอียดกว่านี้เนาะพี่น้องเนาะ ทำการปั่นเลยจ้า มันก็ยืมของแม่น้อย บ่ได้ซื้อติดบ้านไว้ อ้นก็ได้ ต้องไปซื้ออยู่ฝั่งไทยเนาะ มันถึงจะถูกเนาะ เครื่องใช้ไฟฟ้า ช่วงนี้ก็บ่ได้ค่อยข้ามไปพี่น้อง บ่มีเวียกธุระก็บ่ได้ไปเนาะ นี่ปั่นก็สิได้ประมาณนี้ มันก็ปั่นต่อไปเลยพี่น้อง จนว่ามันเบิดพู้นแหละ ปั่นก็บ่อยากละเอียดปานใดดอก <laughs> บ่ได้ซอยตอนน้อยๆ ซ้ำพี่น้องเอ้ย เฮาเฮ็ดตอนใหญ่ๆ ละเงิงละงางไปเลย แล้วก็มาบีบเอาน้ำมันออกเนาะพี่น้องเนาะ ปั่นเรียบร้อยแล้ว กรองออก เฮาก็สิมากรองผ้าขาวบางอีกเทื่อหนึ่งเด้อพี่น้อง กรอง ไผมีผ้าขาวบางก็กรองผ้าขาวบาง แต่อันนี้อุ่นกรองอันนั้นพี่น้อง อุ่นกรองใส่อันแนวตองกาแฟนะ ก็ได้เช่นเดียวกัน มันจั่งบ่มีขี้ยุกขี้เหงื่อเนาะ เวลาเฮาเอามาหม่าข้าว น้ำมันก็สีออกดำๆ ก็สีข้าวก่ำ
พี่น้องนี่เราก็สิมาล้างข้าวเด้อพี่น้องเด้อซาวข้าว
มาล้างข้าวกันเลยจ้าบัดนี้ก็ล้างข้าวมาเลย
ล้างสองน้ำพี่น้อง
ข้าวนี่มันไหนไวพี่น้องเอ้ย
ล้างข้าว
มาจากประมาณ
ใส่พอใส่เฮ็ดขนมเอาข้าวนี่เราเฮ็ดเอา
แช่นะแช่ประมาณ
มาจ้า
30 นาทีก็นึ่งได้แล้ว
ขนมข้าวกำ
ผู้ลางคนเขาก็แช่ข้ามคืน
ถ้าเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อหน้าตาออกมาสิเป็นอะไร
บ่จำเป็นต้องข้ามคืนดอกพี่น้องคันข้าวเฮาอ่อนนะ
ก็เป็นข้าวกำ
ข้าวเฮาอ่อนแล้วก็
ต้องเทน้ำอัน
แช่น้ำเทน้ำข้าวก่ำลงไป
ดอก
น้ำ
ประมาณ
ข้าวกำ
ดอกข้าวกำแช่ไว้พี่น้อง
30 นาทีก็
จ้า
โอเคได้แล้ว
ก็ได้ค่ะมันในก็ได้จัง
เฮาก็สิได้มาเตรียมนึ่งบัดนี้
โอเค
บัดนี้ก็สิมานึ่งแล้วจ้า มาจนในพู้นละเด้อพี่น้องเด้อ มาจนว่ามันในพู้นแหละบ่จำเป็นต้องว่านึ่งคืนดอกพี่น้อง มันในแล้วก็นึ่งได้เลย ไปนึ่งเนาะพี่น้องกัน มาถ่าเบิ่งว่ามันสุกสีสันมันสิงามปานใดเนาะ ปิดฝาไว้ก่อน ว้าวพี่น้อง สีงามบ่สีงามบ่ นี่ นึ่งสุกแล้ว เอิบเยี่ยมโอ้ยสีสวยมากเลย งามอาลีงามอาลี งามอาลีพ่อแม่พี่น้องวันนี้เราก็มาเฮ็ดอัน กะทิกันเลยเนาะโอเค นี่พี่น้องสิกินเลยแบบนี้ก็ได้เนาะพี่น้องเนาะนี่มันเป็นอัน ออกสีม่วงๆเนาะพี่น้องเนาะข้าวก่ำ
เอาสีม่วงๆฟ้าๆ
โอเคจ้า
บัดนี้เห็นยังแม่ ใส่เกลือใส่น้ำตาล
น้ำกะทิ
ใส่น้ำกะทิ
ใส่น้ำตาลลูก
ใส่น้ำตาลที่นี่ใส่เกลือเนาะ
เกลือน้ำตาลแล้วก็กะทิลงไป
กะทิเกลือน้อยหนึ่งเดี๋ยวมันเค็ม
เดี๋ยวเด้อบิดไปก่อนโอเค
ใส่กะทิลงไป
กะทิจ้า
คนเลยคนเลยให้มันเข้ากัน แล้วหน่อยจนผ่าน้ำตาลมันละลายบ่
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งลูก
ใส่กะทิใส่ใบเตยลงไป
ตรงๆลูก มันก็มาเทใส่เขาเลยพี่น้อง โอ้ยเห็ดน้อยโพดบ่จักนะ
น้อยพูด
บ่ดอกพอดีเลย
พอดีแหละ พอล้นใช้กันแล้วจึงตักกินบ่แม่
พอดีพอดี นี่กับปะซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะให้กะทิกับน้ำตาลมันซึมเข้าเขา เราก็ไปเฮ็ดอันสังขยากันเลย มาเฮ็ดสังขยาไข่เลย
สังขยาไข่
รอบนี้อันบ่มีอันน้ำตาลมะพร้าวพี่น้องอ้นสิใส่น้ำตาลทรายแทน บ่ฮู้ว่าสิ มันก็สิบ่แซ่บเท่าน้ำตาลมะพร้าวแล้วเนาะจักหน่วยละลูกสี่
สี่
ห้า
ห้า
หกหน่วยก็พอแล้ว
หก
พอ
ไข่เบิดแหละยัง
ใช้6ฟอง
ใส่กะทิลงไป
จ้าใส่กะทิลงไป เนาะ
อุ้ย
ใส่เกลือนิดหน่อย
ใส่เกลือ
ใส่น้ำตาล
ทราย ในเวลาที่ก็คือทรายแท้เลยได้
ก็ขยำมือเราต้องล้างสะอาดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
ขยำเลยบ่
ขยำเลย
อ๋อ
ปกติเขาสิใส่น้ำมันมะพร้าวเนาะอันนี้ มันใส่น้ำตาลทรายแทนเด้อพี่น้อง
น้ำตาลมะพร้าว ขยำเลย
จ้าโอเคลูก ทีนี้เขาก็นำไปนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ นึ่งไข่ให้มันสุก
สังขยานึ่ง
สังขยาไข่โอเค
สังขยาไข่
เอามานึ่งกันเลย ปิดฝาไว้โอเค
ตองอยู่ใส่วะอยู่นี่บ่
ว้าวพี่น้องสุกแล้วสังขยา
หน้าบ้านบ่ตองไงป้าตองพี่น้องมาเนี่ย
เอา
เอาตองไปห่อข้าวกั้ม ลองเบิ่งว่าเพิ่นเฮ็ดแซ่บ
อย่าให้ขาดเด้ออย่าให้ขาดเด้อ
ลองเบิ่งว่าเพิ่นเฮ็ดแซ่บเลยพี่น้องมาติดตามชมได้
เออแค่นั้นแหละ
ไป นี่ ตองใหม่ๆเลย สร้างเฮ็ดให้เพิ่นนะ
มาพี่น้องมาห่อเด้อพี่น้องวันนี้
จะมาสิวะสูตรนี่
นี่ห่อเด้อจ้า
บ่ฮู้ได้จังได๋เขาบ่ฮู้จักดอกผักกำเขากินข้าวกัน
ดอกข้าวกำดอกดิน มาห่อกันเลยจ้าบัดนี้จ้ะ ห่อขนม
สบายดีพี่น้องนางเบิ่งนางอ้นเฮ็ดขนม
เห็ด ถนัดขนมก่อยนะ
เขาดอกดินยายมอนบ่ฮู้ดอกเขาปันบ่จักดอกดินเด้อพี่น้องเด้อ
ข้าวดอกดิน เฮ็ดสู่แม่กิน
แล้วเป็นสีคือเขากำค่ะแค่นะคนหนึ่งเลยเด้นี่
ครับเนาะหอมตัว
ฮะ คือเขากำเลยพี่น้องฮะ หนึ่งแล้วก็ขูดมะพร้าว
เรียบร้อยจ้า เป็นไงพี่น้อง สังขยาข้าวดอกดิน ข้าว อีสังก็ดอกอัน
ไม่เท่ามี
ดอกดินดอกข้าวกำเนาะจ้าเนาะอันนี้ก็เป็น
แกงหน่อไม้ไหม หน่อไม้เอาบ่
แล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้า